เข้าแคมป์เก็บตัวเรียบร้อยสำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของอากิระนิชิโนะที่ comeback ครั้งแรกในช่วงฟีฟ่าเดย์ หลังสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เริ่มคลี่คลาย การเก็บตัวครั้งนี้มีเกมอุ่นเครื่องหนึ่งนัดกับนครปฐมยูไนเต็ดจากลีก M150 แชมเปี้ยนชิพในวันที่ 10 ตุลาคมเวลา 17 นาฬิกา ณ สนามโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครปฐม นับเป็นการรอคอยของแฟนบอลชาวไทยมานานเกือบปีนับตั้งแต่การลงสนามของทีมชาติชุดใหญ่นัดล่าสุดนั่นคือเกมฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่ 2 กลุ่ม G ที่บุกไปเสมอเวียดนาม 0-0 ที่สนามมีดินสเตเดียม ซึ่งทีมชุดนี้เต็มเปี่ยมไปด้วยดาวรุ่งโดยมีอายุระหว่าง 20-29 และมีอายุเฉลี่ยแค่ประมาณ 24 ปีเท่านั้น เนื่องจากทีมชุดนี้มีการเรียกตัวภายใต้เงื่อนไขคือรวมถึงไม่ได้เรียกนักเตะจาก 4 สโมสรที่มีคิวเตะไทยลีกนัดตกค้างในวันที่ 10 ตุลาได้แก่ทีม BG ปทุม ทรูแบงคอก ราชบุรีมิตรผลและบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ซึ่งวันที่ 10 ตุลาก็เป็นวันเดียวกับที่ทีมชาติไทยจะอุ่นเครื่องกับนครปฐมยูไนเต็ดนั่นเอง รวมถึงนิชิโนะเองก็ต้องการลองนักเตะใหม่ๆที่จะนำเข้ามาทดสอบเพื่อ support ทีมชาติไทยชุดใหญ่ในอนาคต ที่จะมีโปรแกรมในปีหน้าหลายรายการทั้งศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือก AFF Suzuki Cup ที่เลื่อนไปจากปีนี้ เอเชียนคัพ 2023 รอบคัดเลือก หากไม่สามารถเข้ารอบ 12 ทีมสุดท้ายฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียได้ แถมยังมีศึก Kings Cup รออยู่อีกด้วย ซึ่งนั่นก็ทำให้การเดา 11 ผู้เล่นตัวจริงของทีมชุดนี้เป็นไปได้ยากพอสมควร แต่ก็จะลองดู เราจะมาในระบบ 4-2-3-1 กันครับ ผู้รักษาประตู สรานนท์อนุอิน เริ่มปุ๊บก็เดายากเลย แต่ขอมองไปที่สรานนท์อนุอินจากสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดที่อาจจะได้โอกาสลงสนามก่อนปฏิวัติคำไหมและพีรพงษ์เรือนนิน เนื่องจากมีประสบการณ์เคยฝึกซ้อมกับทีมชาติไทยชุดใหญ่มาแล้วและมีอายุมากกว่า 2 รายหลัง แบ็กซ้ายเควินดีโรมลำ ไม่มีใครปฏิเสธความสามารถของเจ้าหนุ่มเควินจากสิงห์ท่าเรือแน่นอน เพราะนี่คือแบ็กซ้ายไทยอันดับต้นๆของไทยลีกและน่าจะได้โอกาสก่อนสุริยาสิงห์มุ้ยจากกว่างซงแน่นอน แบ็กขวานิติพงษ์เสลานนท์ อาจจะได้เห็นแบ็กซ้ายขวามาจากสโมสรเดียวกันก็คือการท่าเรือ FC เพราะด้วยความคงเส้นคงวาของฟอร์มการเล่นน่าจะทำให้นิติพงษ์เป็นตัวเลือกแรกในตำแหน่งแบ็กขวา เซนเตอร์ฮาฟนุกูลกิจคุดใหญ่กับชินภัทรลีอ้อ แม้จะยังไม่เคยเล่นกับทีมชาติไทยชุดใหญ่แต่แอบเชื่อลึกๆว่าการที่นิชิโนะเรียกนุกูลกิจกองหลังที่โชว์ฟอร์มได้ดีเยี่ยมกับสุโขทัยมาติดทีมนั้น น่าจะเห็นอะไรบางอย่างจากเซนเตอร์แบ็กวัย 28 รายนี้ เนื่องจากอายุที่มากกว่าน้องๆในตำแหน่งเดียวกันแสดงว่าต้องเรียกมาลองดูแหละว่าเจ้าตัวดีพอสำหรับชุดใหญ่หรือไม่ ส่วนอีกรายขอเลือกชินภัทรที่เคยร่วมงานกับนิชิโนะมาแล้วหลายรายการ ถ้าจะให้เลือกอีกคน หากไม่ใช่เจ้าบอมก็น่าจะเป็นโอกาสของทิตาวีอักษรศรีเซนเตอร์ฮาฟจากการท่าเรือ ซึ่งก็ไม่แน่เราอาจจะได้เห็นแผง back four มาจากทีมเดียวกันถึง 3 รายเลยทีเดียว คู่มิดฟิลด์ตัวกลาง พิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลและพีระดลฉ่ำรัศมี เดาใจแบบซื้อความคุ้นเคย เพราะเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าพิธิวัฒน์เป็นนักเตะที่ถูกนิชิโนะใช้งานเป็นประจำในฐานะตัวเก็บกวาดในแดนกลาง ซึ่งนัดล่าสุดของทีมชาติไทยชุดใหญ่ เจ้าเต้ก็ได้ลงสนามในเกมบุกไปเสมอเวียดนาม 0-0 โดยคู่กับสารัชอยู่เย็นที่ถูกวางเป็นมิดฟิลด์คู่กันมาตลอด แต่เมื่อตำแหน่งมิดฟิลด์โฮลดิ้งไม่มีสารัชก็น่าจะเป็นพื้นที่ของพีระดลที่ติดทีมชาติไทยมาตลอดในช่วงหลัง และโชว์ฟอร์มได้ดีกับสมุทรปราการซิตี้ ซึ่งมิดฟิลด์ดาวรุ่งอย่างกนกพลปุษภาคม กฤษดากาแมน สรวิทย์พานทอง และวีระเทพป้อมพันธ์ น่าจะต้องรอโอกาสที่มานั่งสำรองก่อน 3 กองกลางตัวรุกจากซ้ายไปขวา เอกนิษฐ์ปัญญา ปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ และเจริญศักดิ์วงกร นอกจากพิธิวัฒน์ก็มีเอกนิษฐ์นี่แหละครับ ที่เป็นอีกรายที่อยู่ในชุดตัวจริงของทีมชาติไทยนัดล่าสุดที่บุกไปเสมอเวียดนาม ซึ่งคิดว่าน่าจะได้ลงสนามแน่ๆ แต่จะอยู่ในตำแหน่งไหนของแผงกองกลางตัวรุก เพราะเจ้าตัวเล่นได้ทั้งซ้ายและขวาและตำแหน่งเพลย์เมคเกอร์ จริงๆ แล้วในนามทีมชาติชุดใหญ่เอกนิษฐ์จะยืนกราบขวา โดยมีสุภโชคสารชาติยืนตัวรุกทางซ้าย และมีชนาธิปยืนในตำแหน่งหน้าต่ำ แต่เมื่อไม่มีสุภโชคก็คิดว่าน่าจะเป็นโอกาสที่เอกนิษฐ์จะได้ไปลากเลื้อยฝั่งซ้ายแล้วตัดเข้ากลางตามถนัด ส่วนฝั่งขวาน่าจะเป็นพื้นที่ของเจริญศักดิ์วงกรที่เป็นเจ้าของตำแหน่งดาวซันโวของศึกฟุตบอลU23 ชิงแชมป์เอเชียเมื่อต้นปีที่ผ่านมา และก็น่าจะได้โอกาสก่อนพานุพงษ์พลสาปีกวัย 26 จากชลบุรี FC ขณะที่เพลย์เมคเกอร์อยากเห็นปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ได้โอกาสลงสนามในตำแหน่งนี้เพราะทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากกับโปลิศเทโร โดยจะต้องแย่งตำแหน่งกับธีรพลเยาะเย้ยและกสิเดชเวทยาวงศ์ กองหน้าตัวเป้าอดิศักดิ์ไกรสอน ตัวเลือกในแดนหน้าค่อนข้างจำกัดเพราะไม่มีทั้งธีรศิลป์แดงดาและกองหน้าจาก4ทีมที่ต้องลงเล่นไทยลีกนัดตกค้างอย่างเจนรบสำเภาดีหรือณัฐวุฒิสุขสุ่มจากทรูแบงคอกรวมไปถึงสุพนัทเหมือนตาจากบุรีรัมย์ด้วย ซึ่งทีมชุดนี้หากไม่นับธีรพลเยาะเย้ยที่เล่นได้ก็จะเหลือกองหน้าตัวเป้าธรรมชาติแค่2คนก็คืออาทิตย์บุตรจินดากับอดิศักดิ์ไกรสอน ซึ่งด้วยวัย 29 ปีมากที่สุดของทีมผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะและมีประสบการณ์ในนามทีมชาติไทยมาหลายทัวร์นาเมนต์ก็น่าจะคิดว่า AK9 น่าจะได้โอกาสก่อนอาทิตย์บุตรจินดาในตำแหน่งหัวหอกตัวเป้า สำหรับเกมอุ่นเครื่องระหว่างทีมชาติไทยกับนครปฐมยูไนเต็ดในวันที่ 10 ตุลาที่จะถึงนี้จะมีการถ่ายทอดสดทางช่องออนไลน์ของไทยรัฐทั้ง Facebook ไทยรัฐทีวีและไทยรัฐสปอร์ตรวมไปถึง YouTube ไทยรัฐด้วยเช่นกัน ความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การคุมทัพของอากิระนิชิโนะเพื่อเตรียมความพร้อมช่วงฟีฟ่าเดย์ระหว่างวันที่ 7 ถึง 11 ตุลา จะมีเกมอุ่นเครื่องกันในวันที่ 10 ตุลานี้โดยจะพบกับนครปฐมยูไนเต็ดทีมไทยลีก 2 โดยยังคงนำลูกทีมทั้ง 27 ราย ฝึกซ้อมมื้อสุดท้ายที่วิวมิลฟุตบอลคลับใช้เวลาราวๆ 1 ชั่วโมง 30 นาที หลังการฝึกซ้อมนิชิโนะให้สัมภาษณ์ว่า หลังจากฝึกซ้อมมา2 วันก็เริ่มเห็นฟอร์มของแต่ละคนมากขึ้น บางคนมีสภาพร่างกายที่สมบูรณ์มาก แต่ก็มีบางคนที่เราพบว่าเจ็บเล็กน้อยซึ่งเราก็ไม่อยากเสี่ยงเพราะเกรงว่าเจ็บเพิ่มจะทำให้คนอาจไม่ได้ลงเล่นในเกมนี้ แต่ยืนยันเราจะเต็มที่และมุ่งเป้าเพื่อชัยชนะแม้เราจะมีเวลาซ้อมน้อย การเล่นแบบระบบอาจจะยังไม่ลงตัวแต่มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะทุกชาติเป็นแบบนี้เราต้องเต็มที่ไว้ก่อน การเล่นทีมชาติต่างจากสโมสรเพราะการเล่นทีมชาติเวลามันน้อยนักเตะต้องพยายามคว้าโอกาสเหล่านี้ให้ได้ ผมอยากให้นักเตะไทยทุกคนตั้งเป้าหมายไว้สูงเหมือนนักฟุตบอลญี่ปุ่นและทำตามเป้าให้ได้ ผมยกตัวอย่าง4นักเตะที่เล่นในเจลีกนั่นคือคนที่ตั้งเป้าหมายไว้สูงไขว่คว้าโอกาสและพยายามสู้ มันไม่ได้ง่ายที่จะก้าวไปเป็นตัวหลักในเจลีกไม่ใช่แค่ธีรศิลป์หรือกวินเท่านั้นแต่ทั้ง4ต้องทำงานหนักต่อไป ผมชื่นชมในการทำงานหนักของพวกเขา สิ่งที่เขาทำมันมีคุณค่าอยู่แล้ว ตอนนี้แม้แต่ชนาธิปกับธีราทรจะมีสถานะในทีมที่มั่นคงแต่เขาก็ยังคงทำงานหนัก ผมอยากให้นักเตะไทยทุกคนเรียนรู้จากทั้ง4คือตั้งเป้าหมายให้สูงและทำสิ่งนั้นให้สำเร็จ ผมเองจะผลักดันให้นักฟุตบอลไทยทุกคนยกระดับตัวเองให้สูงขึ้นทัดเทียมกับนักเตะญี่ปุ่น การที่เราเห็นเจชนาธิปสงกสินย้ายไปโลดแล่นบนเวทีลูกหนังเจลีกตั้งแต่ฤดูกาล 2017 ถึงตอนนี้เข้าสู่ฤดูกาล 2020 ถือเป็นฤดูกาลที่ 4 ของตัวผู้เล่นทีมชาติไทยที่เพิ่งฉลองอายุครบ 27 ปีไปเมื่อวันที่ 5 ตุลาคมที่ผ่านมา โดยชนาธิปถือว่าประสบความสำเร็จและได้รับการยอมรับจากวงการฟุตบอลญี่ปุ่นเป็นอย่างมาก เห็นได้ชัดว่าเขาสามารถก้าวเข้าสู่ทีมยอดเยี่ยมเจลีกเมื่อฤดูกาล 2018 อีกทั้งยังเป็นผู้เล่นที่มีมูลค่าสูงสุดติดท็อป 10 ของลีกมหาอำนาจเอเชีย ยิ่งดูจากผลงานการทำประตู ที่ใครๆก็บอกว่าเป็นจุดอ่อนของชนาธิปนั้น หากว่านำมาเปรียบเทียบกับผลงานตอนค้าแข้งในไทยลีกแล้วก็ถือว่ามีพัฒนาการที่ดีด้วยซ้ำไม่เชื่อมาลองดูตัวเลขสถิติกัน ไทยลีก 5 ฤดูกาล 120 นัดยิงไป 14 ประตูกับอีก 12 แอสซิสต์ เจลีก 4 ฤดูกาล 89 นัดยิงไป 13 ประตู 15 แอสซิสต์ แม้ฤดูกาล 2020 สโมสรต้นสังกัดจะฟอร์มย่ำแย่ออกทะเล ขณะที่ชนาธิปเองก็มีอาการบาดเจ็บรบกวนเนื่องจากความถี่ของเกมการแข่งขันค่อนข้างบ่อยและกระชั้นต้องพักเป็นระยะ ทว่ายังเป็นผู้ทำแอสซิสต์สูงสุดให้ทีมเมื่อทำได้ถึง 5 แอสซิสต์เลยทีเดียว เมื่อผลงานดีมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะมีข่าวการย้ายทีม และที่โหมกระพือแรงที่สุดคือข่าวกับเอลเช่ ทีมน้องใหม่ในลาลิก้าสเปน ที่ว่ากันว่ามีการส่งโปรไฟล์ให้พิจารณา รวมถึงมีการพูดคุยกันระหว่างเอเย่นต์นักฟุตบอลกับผู้บริหารทีมแห่งลีกกระทิงดุไปแล้ว แต่เท่าที่ทราบเขาไม่ได้มีแค่เอลเช่ทีมเดียวที่น่าสนใจ เพียงแต่มันเป็นเรื่องยากมากที่จะนำนักฟุตบอลเอเชียสู่ยุโรปในช่วงนี้ เนื่องจากการตลาดซื้อขายผู้เล่นยุโรปปิดตัวไปแล้ว